สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็น Love Story นะคะ ให้กับชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ อันนี้แบ่งตามแบบไทยนะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ลัคนาสถิตในราศีมีนก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว Love Story นะคะ จะจำกัดวงแคบลงไปอีกนะ อาจจะไม่ใช่ตัวแทนเรื่องราวความรักของชาวมีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่คิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อะไรไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดนะคะอะไรที่ดีๆเป็นพลังบวกนะคะ ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจให้กับตัวคุณนะคะ ดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่า Love Story ของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่จะเสี่ยงทายขึ้นมาเป็นเรื่องราวของใครอย่างไรค่ะ ขึ้นมาเป็น The Fool ค่ะ มีความสุขนะ โสดสนิทอิสระ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น <laughs> เป็น เอ่อ เอ่อ เด็กถือเหรียญนะคะ ตรงเนี้ย คือเขาวาดคนมาหน้าแก่มากเลย <laughs> อาจารย์กลุ้มใจกับไพ่ชุดนี้ แต่ว่าเขาจะมีเครื่องหมายตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นม้าคือเด็กนะคะ ถ้าเป็นรูป เอ่อ หน้ากากเหล็กนะคะ คืออัศวินนะคะ ถ้าเป็นมงกุฎก็คือเป็นพระราชานะ บางทีต้องดูนะ บางทีดูหน้า โอ้ อันนี้น่าจะเป็นแบบระดับของพระราชาไม่ใช่ <laughs> เป็นเด็กนะคะ อ่ะ โอเคนะ เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ อ่า เป็นสี่ number four นะคะ ก็เป็น Emperor ค่ะ ไพ่จักรพรรดินะคะ อันนี้นะคะ เป็นหัวอัศวินนะคะ แต่อัศวินกับหน้าเด็กอะ <laughs> นะคะ เหมือนกับเด็กถือไม้เท้า แต่จริงๆเป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ พยายามเอามาใช้นะ จะได้แบบว่า <laughs> เราแบบ เอ่อ ชินกับไพ่ชุดนี้มากขึ้นนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วยนะ อันนี้ก็เปิดทีละใบมาลุ้นกันนะคะ เหมือนดูดวงส่วนตัว <laughs> ไพ่ของพระสังฆราชนะคะ นักบวชนะ มีกี่ดาบเนี่ย เก้าดาบนะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะคะ ชุดนี้คือทำแปลกอะ่ะ เนี่ยอัศวินน่ะนะคะ อัศวินแต่ไม่ให้ขี่ม้า <laughs> นะคะ แต่เด็กนะคะ ให้ไปขี่ม้า <laughs> นะคะ โอเค สี่ถ้วยค่ะ แปดดาบค่ะ เก้าเหรียญค่ะ อืม เริ่มต้นด้วย The Fool นะคะ ก็โสดแล้วนะ ยังจบด้วยเก้าเหรียญนะ <laughs> ก็โสดอีกคืออะไรเนี่ย นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกชุดหนึ่งก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าชาวราศีมีนนะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งกองที่หนึ่งหรือฝั่งกองที่สองนะคะ มาลุ้นกองที่สองกันก่อน หกไม้เท้าค่ะ ไพ่ของ Empress นะคะ ไพ่ของราชินี เด็กถือไม้เท้าค่ะ <laughs> เวอร์ชันนี้เด็กน่ารักมาก เดทค่ะ มีเก้าดาบนะคะ เก้าดาบ <laughs> ชนกันเลยนะ สองเหรียญค่ะ มีแปดเหรียญนะคะ มีห้าไม้เท้าค่ะ มีราชินีไม้เท้า อัศวินดาบค่ะ เห็นชัดไหม น่าจะต้องเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะคะ Judgment นะคะ Justice ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูพลังงานความรักนะคะ ที่เชื่อมต่อระหว่างคุณกับเขาไว้ด้วยกันนะคะ Soulmate ด้วย Procrastination ค่ะ Hole in the soul อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดู ขอดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะคะ ฝั่งกองที่สองนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่เรียนเก่ง ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมีความเป็นผู้นำนะคะ มีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะก็ได้นะคะ หรือมีความเชี่ยวชาญอะไรในบางด้านเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ทำงานหรือว่าเรียนจนได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะ มีแต่คนเข้ามาห้อมล้อมชื่นชมในความสามารถนะคะ อืม เหมือนกับคนนี้นะคะ เขาก็แบบ เอ่อ ค่อนข้างหวังไว้นะคะว่าถ้าเกิดจะมีความรักเนี่ยเหมือนกับว่าอยากที่จะมีความรักนะคะที่อยู่เป็นคู่ เป็นคู่กันน่ะนะคะ อยู่กันไปตลอดชีวิตอะนะคะ แล้วก็เหมือนกำลังพัฒนานะคะ ความรักนะคะกับใครบางคนนะคะ คนนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้า อืม นะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะ แล้วก็เหมือนกับมันอาจจะสร้างความกังวลนะคะ การไม่ยอมรับนะคะ กับคนรอบข้างถูกวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ความรักตรงนี้มันถูก มีอุปสรรคนะคะ มันก็เลยต้อง ตัดจบกันไปนะคะ แต่ว่าตัดจบกันไปแล้วนะคะ คุณก็ยังแบบสองจิตสองใจอะนะคะ คุณรู้สึกว่าการที่คุณคบกับคนคนนี้นะคะ คุณแบบ คุณมีกำลังใจนะคะ ในการที่จะทำงาน ในการที่จะเหมือนได้เขามาเป็นคู่คิดคู่อะไรตรงนี้นะคะ แล้วพอไม่มีเนี่ยนะคะ มันก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ มันขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ อยากที่จะแบบว่าให้เขากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะ กลับมาแฟนเป็นแฟนกันเหมือนเดิมนะคะ อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยจบกับความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่มันแบบเข้ามาแบบทำลายความสัมพันธ์ของคุณกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ อืม เหมือนกับคุณพยายามที่จะ ใช้เหตุผลนะคะ กับทุกๆคนอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจนะคะ แล้วก็มีความหวังว่า เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะ หวังว่าโชคชะตาจะพาให้เขากลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็รอคอยเขาอยู่นะคะ รอคอยด้วยใจจดใจจ่อนะ เหมือนกับ ตรงนี้มีไพ่ของ Justice อะ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันต้องแบบ อืม ต้องสะสางนะคะ ด้วย ด้วยอะไรทางกฎหมายนะคะ ตรงนี้ซึ่งอาจจะมีผลกระทบนะคะ กับตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหา อืม เป็นปัญหาที่แบบว่ามันค่อนข้างหนักนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของทางกฎหมายเข้ามาด้วย อืม นะคะ ก็เลยอาจจะต้องเหมือนรอเวลานะคะ รอเวลาเพื่อที่จะได้รับความยุติธรรมนะ เป็นเรื่องของ justice ความยุติธรรม หรือว่า ในเรื่องของการยอมรับความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างในเรื่องของอายุฐานะ หรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ที่มันมีความแตกต่างเข้ามาทำให้มันมีความไม่ ไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน นะคะ นะ รออยู่ว่าเมื่อไหร่โชคชะตาจะพาเขากลับมานะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ขึ้นมาเป็น The Fool เป็นคนที่อิสระเลยนะคะ อืม ชีวิตเขาเจออะไรมา <laughs> ทำไมอยู่ดีๆมาเป็นอิสระนะคะ เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเขาแบบพยายามที่จะแบบทำตัวให้แฮปปี้กับชีวิตนะ อืม สร้างงานสร้างรายได้นะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะ เขาอาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยหรืออะไรมาก่อนนะคะ เหมือนกับเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่เหมือนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเก็บเงิน ค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะคะ ค่อยๆสร้างฐานะไปนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับว่าตรงนี้ก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ คอยให้ความสนับสนุนคุณนะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณนะ หรือเป็น เอ่อ อาจารย์หรือใครที่เคยแบบว่า เขาเรียกให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณตรงนี้ เพราะเห็นว่าคุณเนี่ยน่าจะมีความสามารถอะไรบางอย่างในตัวที่ซ่อนอยู่ นะคะ ภายใต้ความ ความที่ดูแบบอารมณ์ศิลปิน ความที่ดูไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับอะไรเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีศักยภาพอยู่ในตัวนะ ในงานอะไรที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตรงนี้ คุณจะทำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่หรือให้คุณได้ เอ่อ ปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ มาในแผนกที่ตรงกับความสามารถของคุณน่ะ นะคะ หนึ่งไม้เท้าแล้วคุณมาเริ่มงานใหม่ตรงนี้ คุณได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่นะคะ คุณแฮปปี้กับงานนะคะ เหมือนมันตรงกับที่คุณฝันเอาไว้ที่คุณอยากทำอะนะคะ ที่ใจคุณต้องการเลยนะคะ คุณพยายามที่จะตั้งใจทำกับมันมากๆนะคะ อืม อ่า อาจารย์รู้แล้วนะคะ การที่คุณเนี่ย เวลาคุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณก็อาจจะมีนึกถึงปัญหาอะไรในอดีตที่มันตามมารบกวนจิตใจของคุณนะคะ ตรงนี้ก็คือความรักนะคะ ความรักที่คุณต้องจากคนรักมา เพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่หรือใครเนี่ย ไม่ ไม่เข้าใจในตัวตนของคุณนะคะ หรือว่าดูถูกความสามารถของคุณ หรือว่าดูถูกฐานะที่ต้อยต่ำของคุณน่ะนะคะ อาจารย์ต้องทายอย่างนี้เพราะว่าดูสิฝั่งหนึ่งอ่ะเป็น Empress เป็นหกไม้เท้า เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีฐานะหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเด็กที่เพิ่งเริ่มทำงาน เป็นเด็กถือไม้เท้าอ่ะนะคะ เพราะอะไรถึงจะไม่ถูกขัดขวางล่ะ เห็นไหมคะ มันก็ถูกขัดขวาง เพราะว่ามันมีความ เหลื่อมล้ำต่ำสูง มันมีความแตกต่างกันมากเหลือเกินนะ ก็เลยต้องจบกันไปตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเขาเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้น แล้วเขาก็แบบเหมือนกับ ล่องลอยอยู่พักหนึ่งอะ <laughs> ยังจับอะไรไม่ได้นะคะ แต่พอมีคนให้โอกาสเขา เขาก็เลยพัฒนาฝีมืออย่างเต็มที่นะ แล้วเขาก็ตั้งใจทำงานนะคะ เป็นไพ่ของ Hierophant นะ เหมือน ความเจ็บปวดที่ผ่านมามันทำให้เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะ พอมีงานมีเป้าหมายชีวิตที่มัน มันตอบโจทย์ตรงกับที่เขาต้องการ เขาตั้งใจทำมากๆนะคะ เขามีความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ อย่างที่แบบ มันไม่เคยมีมากขนาดนี้มาก่อนนะ เพราะว่ามันมีความเครียด มันมีความกดดันนะคะ จากปัญหาความรักในอดีตที่ถูกกีดกัน เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยบุคลิกนะคะ ในเรื่องความสามารถหรือฐานะหรืออะไรที่มันแตกต่างนะ อายุหรืออะไรที่มันแตกต่างกันมากอะนะคะ อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ พอเขาเริ่ม ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เขาก็พยายาม คิดนะคะว่าอยากที่จะกลับนะคะ ไปหาคนรักของเขานะคะ แต่เขากลัวว่าความสำเร็จที่เขามีณปัจจุบันเนี่ย อาจจะยังไม่สามารถสร้างความพึงพอใจนะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ หรือให้กับคนรักของเขาได้นะคะ เขากังวลนะ เขากลัวว่าถ้าเกิดกลับไปเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้แบบว่า ไม่ได้รับโอกาสนะ ไม่รู้ว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะคิดอย่างไร ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งจะคิดอย่างไร นะคะ เขา รู้สึกว่ามันยังไม่เห็นทางอะนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เลยอยู่แบบ โสดๆ สวยๆ หล่อๆ ตรงเนี้ยตัวคนเดียวไปก่อนนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังนึกถึงนะ ปัญหาความรักที่มันยังแก้ไขไม่ได้ ความรักที่มันยังอยู่ในใจของเขา มันยังเป็นความเจ็บปวดนะคะ ความเจ็บปวดอยู่ในไพ่ Oracle เลยเห็นไหมคะ Hole in the soul มันเจ็บปวดอะอยู่ข้างในอะเจ็บลึกๆอะถึงแม้ภายนอกเขาจะไม่แสดงออกนะคะ ด้วยความเป็นชาวธาตุน้ำนะ ชาวมีนนะคะ บางทีเราก็ค่อนข้างเก็บความรู้สึกลึกๆเอาไว้นะคะ อืม นะอาจารย์ไม่แน่ใจว่าฝั่งกองแรกนะ กองที่หนึ่งหรือฝั่งกองที่สองจะเป็นชาวมีนนะคะ ฝั่งไหนจะเป็นคนรักของคุณนะ ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะนั้นความรักของคนทั้งสองคนเนี่ยมันอยู่ห่างกันแล้วมันก็มีเงื่อนไขในเรื่องของการเวลาด้วย นะคะ มีเรื่องของการเวลาที่เข้ามานะ แต่การเวลาตรงนี้นะคะ มันเป็นการแบบพิสูจน์ตนเอง มันเป็นการสร้างฐานะนะคะ การที่ถูกกีดกันให้เดินออกมาต้องจบอย่างเจ็บปวดนะคะ ก็เลยแบบทำให้เหมือนเขาอะยังไม่กล้าที่จะกลับไปนะ แต่ในใจของคนสองคนยังรักกันอยู่ยังนึกถึงกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครใหม่เลย เห็นไหมคะ ต่างฝ่ายต่างอยู่เป็นโสดทั้งคู่นะคะ รอการกลับมารอการแบบหันหน้ามาพูดคุยกลับมาคืนดีกันกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตเปิดไพ่ต่อนะคะ อืม แล้ว ชาวกองที่หนึ่งนะคะ จะกลับมาไหมนะ เขารออยู่นะคะ กองที่สองรออยู่นะ หกไม้เท้ารออยู่ The Fool จะกลับมาไหมอะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ <laughs> มีเอ่อ ห้าไม้เท้านะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อืม เหมือนกับว่าเขาอะ จริงๆอยากกลับมานะคะ อยากกลับมาเพราะว่ารู้สึกตอนเนี้ยนะคะ เราก็เริ่มมีฐานะ เราก็เริ่มมีความมั่นคง เราก็สร้างตัวเองได้นะคะ อยากกลับมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆนะคะ เอ่อ อยากให้ คนรักเก่าเนี่ย คนรักของเราเนี่ยนะคะ ชื่นชมกับความสำเร็จของเรานะคะ อยากซื้อของขวัญให้นะคะ หรือแบบเหมือนอยากมาสู่ขอนะคะ แต่กังวล กังวลกลัวว่า <laughs> จะไม่เป็นที่พอใจอะนะคะ เนี่ยเงินแค่นี้เห็นไหมคะ <laughs> อาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่า มาสู่ขอนะ มาสู่ขอลูกสาวของเขาได้หรืออะไรตรงนี้นะคะ หรือพ่อแม่อาจจะตั้งค่าตัวค่าสินสอดทองมั่นไว้สูงหรือเปล่านะ ตรงนี้มันยังเป็นความขัดแย้งที่เหมือนกับว่ามันก็ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่แบบมีเงินมากเพียงพอนะ เท่าเกณฑ์ที่แบบว่า <laughs> เหมือนจะกลับมาแบบ ขอแต่งงานหรืออะไรตรงนี้ได้นะคะ อืม ก็เลยเนี่ยมีเงื่อนไขของ procrastination เรื่องของระยะเวลาเข้ามานะคะ อ่ะ มาดูกันบ้างนะคะ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็รอโชคชะตารอพรหมลิขิตนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าพรหมลิขิตของคุณสองคนนะ ขึ้นมาไปถึงโซเมตนะคะ แล้วเมื่อไหร่จะได้สมหวังคะ อ่ะ อาจารย์ขอถามนิดนึงนะ เหมือนมันก็มีเงื่อนไขเรื่องเวลามา เยอะแล้วนะคะ มีราชาถ้วย อัศวินถ้วยนะคะ หัวใจมาเต็ม อ๋อ นะคะ ตรงนี้กำลังรอจังหวะนะคะ กำลังรอเวลานะคะ ที่จะกลับมาเนี่ย ทำให้เขายอมรับในตัวเรานะคะ จาก <laughs> คนที่มีอายุน้อยๆนะคะ คนที่เป็นวัยรุ่น ให้แต่ความรักอย่างเดียว อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของจะต้องไปกัดก้อนเกลือกิน จะต้องไปอะไรยังไงนะคะ มาตอนนี้ เขาไปพัฒนากองที่หนึ่งนะคะ เขาไปพัฒนาเป็นคนใหม่แล้วนะคะ เป็นคนที่เป็นราชาถ้วย มีความมั่นคงในฐานะในหน้าที่การงานนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจในชีวิต มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเขากำลังจะกลับมาค่ะ สามไม้เท้า เขากำลังวางแผนอยู่ว่าจะกลับมายังไง ให้แบบว่าเป็นที่ยอมรับนะคะ ของทุกคนตรงนี้ แล้วก็ทำให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ อืม นะ เขากำลังจะกลับมานะคะ ต้องรอนะคะ รอโชคชะตาที่จะพาคุณกลับมาหากัน เพราะว่าคุณและเขาเป็นโซเมตซึ่งกันและกัน นะคะ อืม จะได้กลับมานะ อาจารย์ว่าคงอีกไม่นานนะคะ อ่ะ มาดูไพ่ชุดนี้บ้างนะคะ คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะคะ โอกาสหรือว่าบทสรุปนะคะ ของความรักในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สามถ้วยค่ะ ความรักของคุณสองคนจะได้หวนคืนจริงๆนะคะอ่าโอเคนะ เพราะคุณสองคนเป็นโซเมทกันนะ ในระยะเวลาอีกไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เขาทำได้แล้วนะคะ เขาพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว เขาก็จะได้กลับมาหาคนรักนะ มาขอความรัก มาทวงความรักของเขาคืนนะคะ มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะ ให้สมกับที่มันแบบถูกพัดพรากถูกกีดกันจะต้องห่างกันไปอะนะคะ คิดถึงกันเหลือเกินนะ ยังอยู่ในใจเสมอนะคะอืม เป็นความรักที่โรแมนติกอีกแล้วนะคะ ชาวราศีมีนอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีมีนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะ ตอนนี้ก็ สองหมื่น แล้วนะคะ ก็ลุ้นจะได้ถึง สามหมื่น ไหม <laughs> นะคะ ลุ้นมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ Finish what you have started อ่านะคะ ไพ่ออกมาดีงามนะคะ อันนี้คือเป็นคำตอบอะ เขาจะกลับมานะคะ เพื่อกลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะ เพื่อจบมันจบปัญหานะคะ เราก็กลับมาเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะคะ ความรักที่มันยังรอกันอยู่นะ ก็จะได้ลงเอยกันสักทีนะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเคลียร์ตรงนี้ให้หมดแล้ว จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เพราะนั้นเป็นภารกิจที่เขาไม่ลืมนะคะ Thankful ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มันใกล้แล้วล่ะนะคะ ใกล้ถึงวันที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ Listen to your true feeling นะคะ อืม ตรงนี้นะคะ ต้องฟังเสียงหัวใจที่แท้จริงของคุณด้วยนะคะ หรือว่าจริงๆการที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่เกี่ยวข้องนะคะ รับรู้ความรักที่แท้จริงของลูกด้วยนะคะ เพราะว่าการที่ได้อยู่กับคนที่เขารักนะ ก็จะเป็นความสุขในชีวิตของเขาแล้วดีกว่าต้องไปแบบอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักอะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะสำหรับอีกชุดหนึ่งนะคะ จะว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งนะคะ Promise อ๋อ คุณมีความสัญญาร่วมกันนะคะ คำสัญญาของ Soulmate นะนะคะ คำสัญญาของ Soulmate นะคะ เอาไปตั้งชื่อคลิปได้ไหม <laughs> นะคะ คำสัญญาที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นความรัก หรืออาจารย์ไม่รู้ว่ามันข้ามภพข้ามชาติมาหรือเปล่านะคะ คำสัญญาตรงเนี้ยนะ คุณสองคนอาจจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือหลายชาติมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่า Promise กับ Soulmate ขึ้นมาพร้อมกันนะ คุณคือคู่ที่เป็นความรักนะคะ ข้ามภพข้ามชาติกันนะคะ ชาวราศีมีนกับคนรักของคุณนะคะ เพราะนั้นไม่ว่าอย่างไรอุปสรรคต่างๆ คุณจะสามารถแก้ไขให้มันลุล่วงไปได้ เพราะว่าคุณคือคู่กันมานะคะ เพราะนั้นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ในชาตินี้คุณก็จะได้สุขสมหวังนะคะ สมกับสัญญาที่มาจากชาติปางก่อนของคุณสองคนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม หรือว่าคุณอาจจะไปสัญญากันใหม่นะคะ <laughs> เอาไปเจอกันอีกในชาติหน้าก็ได้นะคะ เจอกันอีกเป็นความรักที่ไม่รู้จบเลยนะคะ เจอกันทุกภพทุกชาตินะ อ่ะ มาดูสิคะว่ามีอะไรอีก อ่า มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ อาจจะต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้อีกนิดเดียวนะคะ ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ vulnerability นะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณจะสวยงาม แต่มัน มันก็มีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะคะ มันมีปัญหาที่ต้องให้แก้ไขอยู่นะ แต่อีกไม่นานเนี่ย มันก็น่าจะหมดไปแล้วนะคะ อืม ใกล้แล้วนะคะ สู้กันมาเยอะแล้วนะคะ นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ในความรักของคุณนะคะ ในเร็ววันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ